รั่วหมดเลยเหรอ
ชิบหายแล้วเนี่ย
อันแรกเอาไม่อยู่ซ้อนอันที่สองลงไปเลย
ถูกต้องอันแรกเอาไม่อยู่อันนี้คืออันที่สอง
อันที่สองก็คือแปะแปะ
ถูกต้องกูบอกแล้วถ้ากูเอาไม่อยู่กูจะหลังคาที่สามขึ้นถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยไม่อยู่กูจะทำหลังคาคุมข้างบน
อะไร
ถ้าไม่อยู่กูจะทำบ้านคุมบ้านนี่แหละไอ้สัตว์
ตัวฝนก็จะตกแล้วเนี่ยตัวทำยังไงดีอะห้องเดียว
เอาไม่อยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงมาแล้วกูจัดใหม่เลยกูงุนงิดกูโมโหมากบ้านจะสามชั้นกูกูจะเหลือสองชั้นพอไอ้เหี้ยกู
รั่วอีกแล้วอ่ะหลังคา
ร่วมเอาเอาไม่อยู่จริงเหี้ยหลังคาเหี้ยอะไรไม่รู้ฝ้าจะพังอยู่แล้วไอ้สัตว์ในบ้านอยู่ไม่ถึงปีหลังคารั่วไม่ได้เกี่ยวกับช่างมันเป็นที่อุปกรณ์ของมันกูสั่งหลังคารุ่นใหม่มาเลยเป็นเป็นรุ่นแบบเป็นเป็นไอ้นี่เลยเว้ยไอ้อะไรนะเขาเรียกแมนชีต
เมน
กิฟล็อก
คลิปล็อก
ไม่ต้องมีรอยเจาะ ไม่รั่วตลอดไปตลอดชาติขณะนี้นะขณะชาตินี้และชาติหน้า
กลัวเปล่า
ทัว
รอบนี้ไม่เอาแล้วไม่ไม่รื้อแล้วนะ
ดูดิยาวแผ่นยาวสิบเอ็ดเมตรอะมึงจะเอาตรงไหนไปรั่วยาวสุดหลังคาเลยอันนี้ต้องบอกกันว่าเป็นของ บูสโคปป่ะ
ดูสโคปนี่
เออแต่ยังไอ อี พี นี้ไม่ได้สปอนเซอร์เราอะเสียใจอะไรนี้ซื้อเองโอ้โหเป็นแสนเลยอะ <laughs> แต่ช็อกเอา
หมดตูดแล้ว เรา
วันนี้เอาหลังคาลงก่อนแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์อะพี่ยิ้มจะขึ้นไปทำด้วยตัวเองเลยเพราะว่าพี่นายไม่อยู่แล้ว
โอ้คิดถึงพี่นายเลยอ่ะ
มันก็ต้องฉายแสง เออเมื่อช่างไม่อยู่แล้ว
หรือว่าเราจะเรียกพี่นายกลับมา
ก็ลองโทรดูที่เขาว่างว่าวันอาทิตย์อ่ะ
เออเออ
เออแต่จริงๆวันอาทิตย์อ่ะ
เฮ้ยจริงวันอาทิตย์พี่นายว่างนะ
เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูว่า อี พี นี้เป็น อี พี งานแบบว่าเราเรายังไม่ได้เตรียมช่างไม่ได้เตรียมอะไรเลยเราเตรียมของมาอย่างเดียวเออมาใช่
อันนี้คือเราทำเพื่อไม่ให้
ให้มันรั่ว
ไม่ให้มันรั่ว
ใช่
เพราะตอนนี้คือแม่เราหารูรั่วไม่เจอจากที่เราใช้อุปกรณ์หลายอย่างมาก
รำคาญแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไตสัน
เออไอเทปแปะตอนนั้นที่ขึ้นไปแปะกับแม่
เทปกาวใช่เพราะเพราะถึงอายุงานอายุงานหนึ่งแม่งแม่งกรอบเว้ย
ไม่อยู่ เพราะว่าข้างบนมันร้อน
แม่งร้อนมากเออแม่งร้อนแบบร้อนมหาปลัยร้อนเลย
ไอที่เทปแปะมันก็เยิ้มมันเยิ้มออกห้องพี่เยลคือเดี๋ยวไปดูกันมีน้ำหยดติ่งติ่งติ่งออกมา
เยิ้ม เออ เออมันบอกน้ำละไหลจากรูไฟมันบอกงี้ไอสัตว์กูจะไฟดูดตายไหมมันบอกไอ้เหี้ย
เรา <laughs> เออ ไป
เอาหลังคาลง
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะกับการแก้ปัญหาเอ้ยการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาหลังคารั่ว
แล้วเดี๋ยว ใช่
อีพี
ใช่
เท่าไหร่แล้วไม่รู้
อืมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันติดตั้งเลย
โอเค
ไป
The next day.
ป้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลังคาของเราจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าพี่ยิ้มอยู่ไหนพี่ยิ้มตื่นแล้วตัว
เอาตรงนั้นก่อนเฮ้ยอะไรวะ
ตื่นแต่เช้าเลย
ไม่ได้เดี๋ยวแดดร้อน เราค้นพบวิธีเดินทางเร็วกว่าแสงแล้ว
ยังไง
ออกตอนตีสี่อ่ะไม่มีแสง
อะไร
พี่มัดใช่ไหมผมขาวนะ
ตัว
ฮะ
หลังคานี่กี่รอบแล้วเนี่ย
หลังคาเนี่ยรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายละ
แล้วเยลล็อกห้องไว้ด้วย
ถูกต้อง
ไม่รู้ว่าห้อง
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
น้ำออก
เปิดปุ๊บนี่เหมือนเปิดตู้ปลาตอนนี้พรวดออกมาตรงนี้เลย
บ้านอะไรวะเนี่ย ห้องลูกล่ะ
<laughs> ห้องลูกไม่เข้าอืมเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่า ไป เดี๋ยวเขาไปเอาบันไดก่อนนะดูห้องลูกรั่วเปล่าแล้วส่องมานู้นแต่เขาว่าห้องลูกไม่รั่ว
เดี๋ยวรอพี่ยิ้มไปเอาบันไดมานะคะเดี๋ยวเราลองไปดูห้องน้องเยลกันว่ามันรั่ว ไหมนะคะเมื่อคืนเพราะว่าฝนตกหนักมาก และวันนี้เราก็จะมีหลังคาใหม่แล้วบ้านเรานะคะสร้างมาโอ้โหประสบปัญหากับหลังคาเชื่อว่าใครที่สร้างบ้านหลายๆคนก็อาจจะประสบเหมือนกันแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันมีดาดฟ้าไงแล้วมันไม่ได้เป็นโครงสร้างปูนข้างบนมันก็เลยแบบพิสดารกว่าคนอื่นนิดนึง
บทชีวิตแม่มันฉันนักหนา
ที่สำคัญคือรางน้ำมันอยู่ในบ้านเออทุกอย่างมวลน้ำเนี่ยมันก่อนจะออกไปมันอยู่ในบ้านหมดเลยไงมันก็เลยเป็นปัญหาเยอะนะคะ พี่มาแล้วเหรอ ตัว เห็นไหม
โอ้
เฮ้ย
หายแล้ว
อะไรอะตัว
ดูว่า
ฮะ รั่วหมดเลยเหรอ
ชิบหายแล้วเนี่ย นี่
เยอะเลยเหรอ
ใครขึ้นไปขี้ไม่รู้
เอ้า
เช็ดตูดไว้บนใต้ฝ้า
<laughs> ไม่มีได้ไงอะ
เขาน่าจะเอาขึ้นไปซับน้ำแต่ก่อนว่าไม่รู้กูลืม
เอ้า
ทิ้งไป
สรุปว่ารั่วไหม
ห้องห้องห้องลูกไม่รั่ว
ฝ้าไม่มีรอยเหรอ
เฮ้ยรั่ว
เอ้าจริงดิ
เออ
ตรงไหนอะ
นี่ไง
เยอะไหม
หยดหยด
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วหลังคารั่วบ้านเราจะพังไหมเนี่ย
รั่วหมดแล้ว
จริงเหรอ
เออ
อันนี้เรื่องจริงนะ
จริงๆเออ
รั่วหมดเลยเหรอ
ไม่จบไม่สิ้นจริงๆชีวิตกู นี่เห็นไหมล่ะ นะน้ำจังเลย
Hello, motherfucker.
เหี้ยฟ้าจะพังหมดแล้วไอ้เย็บเป็ดวันนี้กูต้องเอาชนะมึงให้ได้ไอ้น้องน้ำ เหี้ยเป็นอ่างเลยสัตว์ รั่วหมดแล้ว สัตว์เอ้ยหลังคาแม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะยี่ห้อเหี้ยนี่
ต้องห่วงตัวไปเร็วหลังคามาแล้ว
ไปเดี๋ยววันนี้พี่ยิ้มจะต้องเอาแม่งให้อยู่ซื้อไม้นั่นชีตมาปูแม่งข้างบนน่ะเป็นรุ่นใหม่รุ่นทิปล็อกแบบ ไม่มีรอยต่อเลยเดี๋ยวมึงจะเอารูที่ไหนรั่วออกมาไอ้สัตว์ไป
Later.
มาตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้ากันแล้วหลังคายาวสิบ สิบเอ็ดเมตรนี่สัตว์คุมแม่งไปเลยสัตว์ไม่สนใจแม่งแล้วหลังคารุ่นคลิปล็อกของเรา เทคโนโลยีใหม่อีกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยิงเข้าไปเลยยิงสดนี่ตอนนี้ไร้รอยต่อทอเต็มผืนเลยนะอาจารย์นะ
ครับผม สูตรใหม่ดั้งเดิม สุดยอดเลยพี่
โอเค
แผ่นแรกจะเสร็จแล้ว ไวจะตายห่า
เดี๋ยว
รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบคลิปล็อกใช่ไหม
ตัว
ฮะ
เขาถามหน่อย
ฮะ
ใครจะมีเอาคนทำหลังคาซ้อนหลังคาซ้อนหลังคาเหมือนเราไหม
เนี่ย ทุกอย่างต้องมีแผนสองเสมอ
เอออันแรกเอาไม่อยู่ซ้อนอันที่สองลงไปเลย
ถูกต้องอันแรกเอาไม่อยู่อันนี้คืออันที่สอง
อันที่สองก็คือแปะแปะ
ถูกต้องกูบอกแล้วถ้ากูเอาไม่อยู่กูจะหลังคาที่สามขึ้นถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยไม่อยู่กูจะทำหลังคาคุมข้างบน ถ้าไม่อยู่กูจะทำบ้านคุมบ้านนี่แหละไอ้สัตว์จะบ้าหรือไง มันรู้ไปไอ้มันรู้ไปเหี้ย
ปัญหานี้โอ้โห
เออ เออ
เสียเงินเพิ่มไปอีกแปดเจ็ดแปดหมื่น
แล้วถ้านี่นะนี่นะ นี่เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าบ้านคุมบ้านไม่อยู่ใช่ไหม
เออ
กูจะทำบ้านกูนะคุมจังหวัดให้นครปฐมในฝนไม่ตก
คุมจังหวัดเลยเหรอ
มึงตั้งมึงต้องมีสติดิ
โอ้ไปนอนไปรู้สึกว่าจะปลุก ไหนวันนี้ได้ทีมได้ทีมงานอาจารย์เอ็กซ์
ว่าจะปลุกเช้า ใช่
เป็น
จันเอ็ก ครับผม มันซ้ายข้างขวาข้างอ่ะ
อา
เอ้าชิบหายแล้วเยี่ยเมาขึ้น โอ้โหตายเลย
<laughs> อะไรเลย
ซ้ายข้างเอ้ยไม่เอารูเยอะเลยไม่เอา
ตัวรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
ซ้ายข้างขวา
นี่นี่ไง นี่เห็นไหมมันไม่เหมือนกันมันจะมีฝั่งรับปีกนี้กับรับปีกนี้
อ๋อ อ
เนี่ย
๋อ นี่นะคะทุกคน
นี่
โอ้โห
เรื่องคอยคุมไม่ต้องทำเป็นเข้มหรอกใช่ป่ะ
พลิกล็อกก็คือเราจะเจาะแค่โครงนี้ส่วนตรงหลังคาด้านบนเนี่ยเราไม่มีเจาะเลย
นี่ไง ใช่ ไม่ต้องเจาะเลยใช่
เออเราก็เลยคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้นะ
ใช่ นี่อันนี้ไอ้ไอ้ด้านเนี้ยมันจะเป็นด้านที่ต่อจากฝั่งนี้ไงมันจะเข้าไปจิกนี้ นี่
อ๋อ
เพราะว่าแต่ถ้าด้านเนี้ย พอมาวางอ่ะมันจะไม่มีอะไรจิกแล้วปีกจะเป็น
อ๋อ
อ่าเขาคิดมาไหมหมดแล้ว
แสดงว่า ด้านนี้ต้องเอาไว้ด้านที่ต่อ
ถูกต้องครับ
ด้านที่เป็นรอยต่อ
ใช่ครับ
มันต้องไปทางเดียวกันหมดอ่ะ
เออ
มันก็ล็อกแผ่นถัดไปล็อกแผ่นถัดไปไปเรื่อยๆตัวว่าวิธีนี้เอาอยู่ไหม
อ่าใช่ อยู่
เพราะ
ไม่ไม่มีรอยรั่ว
แต่นี้ก็ดีนะเราก็ยังสามารถยัง
เดินได้เหมือนเดิม
ยังสามารถเหยียบเดินอะไรได้เหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าความสูงเท่าเดิมเลย
อืมเราหยิบยืนได้นะ
แล้วก็เดินเงี้ยสไลเดอร์ในรางก็ได้
ป่ะ
ไป
ค่อยใจชื้นขึ้นหน่อยว่าบ้านเราจะไม่รั่วแล้ว
เดี๋ยวเขา เขาจัดงานให้
A few minutes later.
เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นหลังคาขึ้นให้หมด ขึ้นไปเรียงไว้ให้หมด
อ๋อแล้วทีเดียว
เพราะว่ามันจะส่งยากแผ่นยาวมันจะส่งยาก
อืม
แล้วก็มันจะเดินเหยียบเป็นรอย เราก็ไม่อยากเดินเหยียบมัน
อ๋อ โอเค
อ่า
ตอนนี้นะคะ ช่างเอ็กเอาหลังคาขึ้นมาครบหมดแล้วนะคะแผ่นยาวแผ่นที่แบบว่ายากๆเนี่ยสิบเจ็ดแผ่นโอ้ตอนนี้ สิบโมงค่ะอากาศข้างบนก็เริ่มร้อนแบบ ร้อนมาก นี่เอาแผ่นขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้กำลังทยอยยิงแผ่นแล้ว
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆไอ้ยาไฟช็อตไม่รู้ช็อตไหนกู
เริ่ม ไฟช็อต
ห้องโยชิ
ฮะ
ห้องโยชิอ่ะต้องใส่น้ำรั่วไปโดนไฟ
ทำไม ทำไมล่ะ
ต้องไปหาพอเดินกระเทือนกระเทือนนะน้ำคงลงไปอ่ะเดี๋ยวไว้เปิดฝ้าดูอีกทีเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนตรงนั้นยังไม่มีคนนอนเขาปิดเบรกเกอร์ไว้ทุกอย่างใช้ได้ปกติ
สวย อืม อันตรายอ่ะ
ไม่อันตรายเพราะเรามี safety cut ตานตอนตาย
เตือนตอนตาย
<laughs> เอาแว่นดำไหม
เอา เอาร่มเอาอะไรไหม
จานเอาร่มอะไรไหมไม่ถนัดนะ
เออ
อะไรร่ม
เอาร่มเอาอะไรบอกนะมีนะ เอาอยู่ไหม
อยู่ไหมโอ้โถ รอบเนี้ย มันไม่มีรอยรั่วจะไปลงตรงไหนอ่ะ
มันจะมีตรงนู้นไงอย่าไปซื้อซิลิโคนหน่อยดีกว่าปะ
อ่าโอเค
Three hours later.
ทุกคน เห็นก้อนเมฆข้างหลังพี่โบหรือเปล่า นู่นฝนตั้งเขามาอีกแล้วค่ะ
ฝนตั้งเขาอีกแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังคาใกล้จะเสร็จหรือยังนะคะ จะได้เปิดซิงหลังคาหรือเปล่าวันนี้ โห เกือบเสร็จแล้ว นี่ ตัว
ฮะ
เหมือนเราจะได้นู่น เหมือนจะได้ลองหลังคาใหม่อะ
นอน
ซิลิโคนจะแห้งพอหรือเปล่าไม่รู้เลย
ได้ที่คนกันน้ำนี่นี้หน่อยน้อง
นี่นะคะกำลังยิงซิลิโคนแล้วนะคะ
โอเคพอ
อืม
โอ้โห เลือดไอสัตว์
เอา
อืม
ตัวเป็นยังไง ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
งานกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โหน่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า
เก้าสิบจุดเก้าแล้วหรอ ตัวว่าวันนี้จะได้ใช้หลังคาใหม่ไหม
ได้ใช้แน่นอน
เออ เดี๋ยวมาดูเลยว่าจะรอดหรือจะร่วง
แน่นอน
หลังคาไร้รอยต่อรั่วอีกก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ
อืม อืมไม่รู้จะมีรอยรั่วตรงไหนละ
โฟโตโฟโตโซโซโกกะโดขโยขโยโคกะโดขโยขโย
ครั้งนี้คือจะเอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี
เออ เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีเลย เอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขอแบบอยู่จริงๆแล้ว ไม่อยากจะซ่อมบ่อยๆแล้วทุกคนนี่ ดูตอนนี้พี่ฝนก็คือตั้งเขามาแล้ว บอกเออ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน วันนี้อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ้านใหม่เราจะได้ไร้ฝนไร้รูรั่วสักที เพราะว่าโอ้โห นี่จะเข้าหน้าฝนแล้วนะ ใครที่บ้านหลังคารั่วนะคะ ก็รีบซ่อมเลยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาแล้วจะหนักแน่นอน จะบอกทุกคนว่าถ้าบ้านใครแบบว่ายาวๆเนี่ย จะบอกว่าหลังคาเนี่ยเขาบรรทุกได้ถึง สิบห้า เมตรนะทุกคนแบบไม่มีรอยต่อเลย สิบห้า เมตรสามารถบรรทุกส่งได้ เออ ไม่ต้องมีรอยต่อเลย สิบห้า เมตรก็ยาวไปเลย แต่เนี้ยของบ้านพี่โบเนี่ยมัน สิบเจ็ด เมตร มันเกินไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าเออมีรอยตรงนั้นนิดนึงไม่เป็นไร ถ้า สิบห้า เมตรก็คือยาวๆเลย ไม่ต้องต่อเลย ฝากทีมงาน
อ้าวนี่กูไล่ไปตั้งนานยังไม่ไปอีกเหรอ
ฝากทีมงานอาจารย์เอ็กซ์หน่อยนู่น
ฝากทีมงานจันเอ็กไว้ให้ครับอยากจะทำเขาเรียกว่างานต่อเติมโครงสร้าง
งานต่อเติม เล็กๆน้อยๆ
เอองานเหล็กงานงานกันศาสตร์งานโรงรถอะไรเงี้ยจันเอ็กทำอยู่เป็นเป็นพี่น้องกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกับจันเอ็กนี่แหละใช่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวให้มาฝากงาน ได้ครับ
Much, much, much later.
ฝนตกแล้วค่ะทุกคน ได้เทสหลังคาใหม่แล้ว นี่ค่ะ ตกฉ่ำเลยค่ะ ยิ้ม เป็นยังไง
ขนาดยังไม่เสร็จดียังอยู่เลย
จริงเหรอ
อืม
คือรู้เลยเหรอ เห็นเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไหลไหม
ไม่ไหล
ย้อนไหม
ไอจุดที่รั่วเดิมก็ไม่ไหลแล้วแห้งไปเลย
แห้งไปเลยเหรอตัวขึ้นไปส่องมาแล้วเหรอ
ใช่ โอ้ยเตาแก๊สลูกเอ้ย คือไม่ส่องมาแล้ว
ขึ้นไปส่องมาแล้วเหรอ
ใช่
คือจุดนั้นแห้งไปแล้วใช่ไหม
ใช่จุดที่เมื่อเช้าพี่ยิ้มดูอะ
เปียกๆอ่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ
เริ่มจางแล้ว ใช่ขึ้นลาเห็ดโผล่เห็นแล้ว
โอ้ โหงั้นเราต้องจำได้เลยนะ
<laughs>
ใกล้เสร็จยังอะตัว
ประมาณเที่ยงคืนวันนี้
โอ้โห โอเคทุกคน
รอติดตามตอนต่อไป
รอติดตามนะคะ ว่าจะมี อี พี ซ่อมหลังคาอีกหรือเปล่า
ไม่มีแล้วปิดตำนาน
ปิดตำนานแล้วนะ
กูไม่อยากทำบ่อย
รอให้เสร็จกันเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะคะทุกคน ไปค่ะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
The next day.
ปิดตำนานหลังคาป๋องแปงครับ <laughs>
ไอ้สัตว์
คุมไปเลยใครมีปัญหาคุมไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นหลังคากระเบื้องหลังคาอะไรเก่าๆของเราก็แล้วแต่ถ้าอยากจะลดปัญหา
น้ำรั่ว
น้ำรั่วรอยเจาะเยอะนี่เลยครับแนะนำเลยครับแบบคลิปล็อกซึ่งเขาไม่ได้โฆษณาเราเลยอันนี้คุณซื้อใช้เองหมดนี่ประมาณเท่าไหร่เจ็ดหมื่น
หมื่น
เจ็ดหมื่นบาทครับหลังบ้านหลังนี้น่าจะเป็นก้อนสุดท้ายที่เราจะต้องทุ่มทุนลงไปกับบ้านหลังนี้แล้ว
ที่เหลือก็
<laughs> แล้วปัญหาตอนเนี้ยที่วีมเจอเมื่อคืนนะ
อ่ะฮะ
รางน้ำตอนคือรางน้ำมันอยู่ใต้ฝ้า
อืม
แล้วใต้ฝ้ามันร้อน
อืม
พอฝนมันตกรางน้ำมันเย็นทีนี้เขาก็จับไอที่รางน้ำ
เย็น ข้างใต้ข้างใต้แล้วก็
ใช่
ก่อตัวเป็น
บางทีก็ก่อตัวเป็นหยดน้ำหน่อยนึงแต่มันแต่ส่วนใหญ่มันหยดลงปูน
หยดน้ำแต่มันก็ อ๋อ
มันหยดลงปูน
แต่มันนิดเดียวมันก็ยังไม่ทำให้ถึงกับบวม
นิดเดียว ใช่ใช่มันก็คือหยดน้ำ
แต่สักสิบปีก็อาจจะ แต่มันนานๆแบบหยดเดียวนิดเดียวเนาะ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่ไออันนี้ไง อันนี้ลงปลั๊กลงอะไรเลยแล้วปัญหาก็คือรอยต่อมันเยอะรอบแรกอ่ะแล้วน้ำมันจูงหางเราไม่รู้ว่ามันมาจากทางไหนเลยเพราะรอยเจาะมันเยอะมาก
แล้วมัน น่าจะเยอะน้ำมหาศาลมันก็เลย
เออใช่
หล่นลงไปได้
เพราะส่วนตรงเนี้ยเนี่ย มีปัญหาตั้งแต่ครึ่งบ้านมาเลยเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่
ตอนนี้ก็คือนี่ ช่วงที่มีปัญหานี่คือไร้รอยต่อหมดแล้ว
สบายละ ใช่
นะคะช่วงที่มีปัญหาก็คือนี่
แล้วเราต่อนี่แล้วก็การแก้ปัญหาของพี่ยิ้ม ชายน้ำ พี่ยิ้มพับลงหมด นี่คิดเองเลยเนี่ย
แก้ปัญหายังไงแก้ปัญหายังไง
ปกติก็คือถ้ามันตรงๆใช่ป่ะ มันอาจจะน้ำไปปุ๊บมันจูงหางกลับขึ้นมา
อืม
ทีนี้พอมันมีที่ที่ต่ำกว่า มันก็ไม่สามารถจูงขึ้นมาได้แล้ว ฮะ
ขนาดนั้นเลย
เมกาเคลเวอร์ฉลาดสุดๆ
เอ้าเอ้าอันนี้คิดตามอันนี้คืออันนี้อันนี้คิดเองนะแต่ว่าลองคิดตามดูถ้าเป็นอย่างนี้
จะจูงขึ้นมาได้ไง
อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้สมมติมาอย่างนี้ใช่ไหมน้ำมันก็ลงจึ๊กแล้วมันก็อาจจะย้อยย้อยเข้าอย่างนี้ได้ใช่ไหม
อืม
สมมติว่าหลังคา มันอาจจะมาอย่างนี้แต่ว่าหน้ามันพอเหลือหน่อยหนึ่งแต่นี้ถ้าเราหักงอปลายปุ๊บมันมันก็เป็นระยะที่ต่ำที่สุดมันก็ลงลงลงมันไม่เป็นทางจูงขึ้นฟ้าได้อยู่แล้วนี่ นี่ ฉลาดที่ผายบรรเจิดเอ้ยเกิดมาเป็นเทพบุตรแท้ๆ เนี่ยเหลือรางน้ำตอนนี้เหลือรางน้ำเฮ้ยลืมบอกเบอร์ติดต่ออาจารย์เอ็กไว้ว่ะ
เออ
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้แล้วกัน
ใช่แล้ว
เบอร์นี้ครับอาจารย์เอ็กอย่าไปโทรเล่นนะครับอย่าเอาเป็นว่าโทรไป
งาน งานจริง
งานโทร
งานเล็กงานน้อยงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทำเฉพาะวันอาทิตย์
ใช่ ใช่ทำเฉพาะวันอาทิตย์โทรไปติดต่อกันได้อย่าไปโทรเล่นนะจ๊ะทิ้งเบอร์ไว้ให้ตรงนี้แล้วจ้ะไป อี พี นี้ก็ โล่งอกถือว่าถือว่ามีความสุข
ใช่
โอ้ดูดิเหมือนอยู่บนหลังคาโรงงานเลยสัตว์
ไป ไปไหนก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเออบ้านจะน้ำหยดหรือเปล่าตอนนี้น้ำไม่หยดแล้วเย
ใช่ใช่ใช่ เจ้แต่ฝ่าแต่ฝ่าจะไม่หยดได้ห้องลูกฝ้าพังไปแล้วไอ้เหี้ย
้ เออพังแล้วเดี๋ยวซ่อมฝ้าอีก
เออ
ปิดตำนานหลังคารั่วของบ้านใหม่ของเราบ้านเราจะไม่พังแล้วโอเคเดี๋ยวไปซ่อมฝ้าก่อนนะ
ใช่ใช่ อืมไปกันดีกว่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI Channel ด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไป ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตาม
สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะช่วยกันสนับสนุน Cleo Fiber ของพวกเราด้วยนะคะยังมีอยู่นะคะใครที่
เออใช่ หูขายตลอด
ขับถ่ายยากนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ
ใช่ครับ
ดูแลสุขภาพนะคะตื่นมาพุงยุบแน่นอน
ดูหุ่น พวกเราละกัน หุยน่าดู
<laughs> โอเคกินเยอะไปหน่อยเอ้ยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ